สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออหวัดดีหวัดดี
คือนางสำบายแท้แล้วแล้วบ่ให้หน้า
โอ้ ว่า
สาโท
หัวกะเลี้ยวจึงว่ามาเหยียดเอวอยู่นี่แหละว่าสิเศร้ามือนี่แหละ เมื่อไทยละให้หน้าดำแล้วเศร้า
มื้อนี้บ่มื้อสิดีซ้ำ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
ซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ
อื้มบริซีเรียสแล้ว
บ่ได้ซีเรียสแล้ว <laughs> ซ้ำนี่หมายถึงว่าแล้วเสร็จนะครับ
อืม เออ
อ่า
แล้วเสีย
แล้วเสร็จนะครับ
บริบูรณ์บ่มีหมองดำหมองเฮ็ดอีกแล้ว เก็บหมดแล้วหมองได้ก็ได้
กาอยู่หน้าผมเหลือหลายหลายที่คือบอกเอามาดำอีกเนี่ย
โอ้จะสิไปดำใส่กันมาไปไทยน้ำแกงดำมันบ่มีหน้าหมดหน้าแล้ว หน้าสามสิบก็ไร่ก็เฮ็ดหมดแล้ว
เออ บู๊ยสามสิบกว่าไรเลยบ่เฮ็ดมื้อปีนี้
สามสิบสองหมดเจียงเกียง
ป้าดโธ่ทั้งทั้งดำทั้งหย่อนบ่ครับ
อืม
โอ้
ได้เข้าดอกหาสอบนี่ปีแรง
<laughs>
นึกแต่หัวจิตแตก
ปีแรกๆได้เข้าหาสอบหน้าสามสิบไรนะ
โอ้ยบ่อยากเว้า ไล่ละ ไล่ละสอบก็เก็บบ่ได้
ครับโอ้แต่ว่าปีนี้ส่งสิสิคือเติบอยู่ที่ผมว่าครับ
อืม
แม่นบ่
ปีนี้สิไข่อยู่
ปีนี้สิไข่อยู่ดอก
เพราะว่าฝนมันสิบ่ถิ่มง่าย
ครับ
แต่กันเฮ็ดคนก็สิไปเฮ็ดแปดหลัง
ดีเกินไปครับพอดีได้เห็นบ่ตกเป็นอาทิตย์ผมอัดคันแท้หัวตะมาจังว่านั่งเศร้าหาบๆอยู่นี่
อืม นั่น <coughs> มันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยเมื่อยคักซากเฮ็ดเวียกก็ได้
แต่ว่า แต่ว่าให้มันหยอดมากสิแหละมันอิ่มแต่ว่าน้ำแห้งนี่ปีแต่เบิ่งเด้อ
ครับ
มีปัญหาน้ำแกง
อืม
มันสิเรียนมาคืนเดียวรวดนะอย่างนี้
ครับ ขึ้นเดียวนำนักแห้งๆกันบ่นำแห้งๆนำแกงลวดทงลวด
อืม เออ นั่นละป่ามันบ่ทันไข่
อืม
ป่าบ่ทันไข่แล้วก็บ่ทันเกี่ยวกัน สังเกตป่ามองถือนี่ตายหมด สิบ่ยัง ถ้าน้ำสิหมดป่ามองแล้วถือมันสิบ่ตาย
ครับ
อืมเป็นซั่น
เอาเอาโอ้ดีใจนะมีดอกแล้วเวียกแล้วงานก็ได้บัดนี้สิได้มีเวลามากหาตัวเลขแนวทางมันนั่งเอาเลขให้เห็นตัว เพราะแต่ว่างวดวังหันเนาะ เลขวิ่งเม็ดเดียวเข้าอีกแล้ว
อืม
นะครับ หลุดแค่งวดเดียวตั้งแต่ลงแนวทางของลุงมานี่ หลุดงวดเดียวเท่านั้นเลขวิ่งนี่ เรียกว่าแขนครับจังว่า เอฟ ซี เพิ่นตามมาหลายอยู่ที่เพิ่นอยากได้เลขวิ่ง
อืม
งวดที่ผ่านมา
ถ้าได้เรียกวิ่งมันก็บ่มีปัญหาดอก
ครับ
เพราะวิ่งมันแม้นเฮาวิ่งจังไดมันก็ถืออยู่แล้ว
เลขตัวเดียววิ่งง่ายครับวิ่งบนวิ่งล่างไปโหลดบ่เสีย
อืม นั่นนะ
นะครับนี่งวด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับลุงตาทิพย์เห็นเลขสองคู่สามสามกับแปดหกแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นให้เม็ดเดียววิ่งสาม
อืม
นี่ครับ ดี เอ็น เอ เก่านะครับแนวทางลุงตาทิพย์ที่เด็ดเด็ดเลยคือเลขวิ่งเม็ดเดียว นะครับบ้านนี้งวดนี้เป็นยังไงบ้านนี้เริ่มเข้ามาแน่ไปเลขครับ
งวดนี้มันเข้ามาแล้วสองเทียแล้ว
เมื่อนี้วันที่สิบ
ก็คือจบเลย
สิบเอ็ดเมื่อนี้วันที่สิบเอ็ดเข้ามาสองรอบแล้ว
เมื่อนั้นมันเข้ามาเมื่อใดวะ โอ้บ่แม่น ไถหน้าแล้วเลยมานั่งอยู่ห่มไม้
ครับ
นะกูคือเป็นจังซี่ว่าซั่น ก็เลยหลับตาเบิ่งมันก็เข้าพอดี
อืม
ว่ามันเข้าแล้วมันสิเศร้าที่มาทีเดียวว่าซั่นก็เลยขึ้นมา มาเปียนี่ละมานอนอยู่เปียนี่ ก็มาเป็นคือเก่าน่ะมาก็เลยหลับเบิ่งก็มาตัวเก่าน่ะ
ครับ
คือมันมาตัวเก่าน่ะ เลขมันมาทีเดียว แล้วก็บัดมามาอีกทีสองเดี๋ยวนี้คือมิดจัดเลย
มิดจัดเลย
อืมหาจังก็บ่เห็น คือมั่นใจที่สุดแต่มันมาจังซั่น
เอา
มันสิบ่ซ้ำมันสิบ่มีตัวอื่นมาแซงแล้วมันก็สิบ่เฮ็ดภาพหลอกเนาะ
โอ้แสดงว่าเท่าเท่าที่มันมาสองรอบนี่คือมั่นใจได้แล้ว
เออเพราะว่ามันมันสิบ่มีตัวอื่นมาหลอกเฮาอีก
ครับ
คู่เที่ยเฮายังลังเลเด้
ครับ
ตะกี้เขายังลังเลว่าถ้าเฮาได้แล้วนี่ ตัวอื่นมันสิเลี้ยงเข้ามาตัวนั้นมาจังซั่นตัวนี้ไปจังซี่เฮาเลยจับจุดบ่ถูก
ครับโอ้ยอย่าอย่าว่าจับบ่ถือของงวดวันนี้ก็สามเม็ดเดียววงแดงจึงครึ่ง
บ่บ่พื้นงวดที่แล้วมา
งวดงวดหมายถึงงวดที่มันหลุดนั่นบ่
งวดที่ย่ำมันหลุดมานั่นล่ะนั่นล่ะคือมัน
อ๋อแต่ว่ามันก็เพิ่งหลุดงวดเดียวทั้งนี้ครับ
เออมันมันเฮ็ดให้เฮาปวนปานหลายอย่างหลายเนี่ย
ปั่นป่วน
อืม ในสมองแต่ว่าเฮาจับจุดเลขที่เฮาโจทย์เฮาได้แล้ว
ครับ
เฮาสิลืมไปจังซี่
ครับ
ผลสุดท้าย การที่ยิงสองตัวจังซี่เฮาก็ได้วิ่ง เพราะว่ามันไปบ่ได้มันหลายตัวที่มันมาขวน
ครับ
นั่นแหละ
เอาแล้วบัดนี้ตัวใดเข้ามาก่อนหมู่มาลักษณะใดครับงวดนี้
งวดนี้เข้ามา หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
อืมคือบ่ไปใช้บ่ต้องถาม อืม
อุ้ยเลขสิบ
สีร้อนร้อนร้อนมาปีละเที่ย บ่ต้องถามตัวนี้
มาหนึ่งกับศูนย์นี่มาเฮี้ยงกันลองซองเลยบ่ครับ
มาพร้อมกันหมดทั้งสองเที่ยมานำกันโลด แล้วก็มาเฮ็ดให้เห็นแล้วก็ไปโลด สองเที่ยก็เฮ็ดคือเก่า สิบ่มีตัวอื่นขึ้นมาแซง สิบ่มีอันนั้นอันนี้แม้นเฮารับไป เฮานึกว่าเอาตัวนั้นขึ้นมาด้วยตัวนี้ขึ้นมามันสิบ่มีเลย
บ่มีมาเลย เอาเอาเดี๋ยวนะครับ
อืม
แสดงว่าหมายถึงว่ามาสองรอบนี่คือเลขตัวเดียวมาสองรอบเลยบ่
ตัวเดียวมาสองรอบ
ปาดโทษ
อืม
คือเป็นตะมันใจแท้เนาะบาดนี้แต่ว่าเลขคือ ขี้เรแท้เนาะบาดนี้เลขขี้เรตัวนี้
อืม นี่นะคนที่ได้อายก็เป็นแบบนี้แล้ว
<laughs> เลขสิบขึ้นมาโคโลเลย
อ่าอย่าเผลอ
มันมายังอยู่โดนบ่ครับลูก
มันก็มาให้เฮาเบิ่งคักๆแล้วมันก็ไป
เห็นชัดเจนแล้วมันก็ไป
อืม ยามใดมันขึ้นมามันก็ให้เฮาเบิ่งแล้วมันก็ไป ถ้าเรียกฝัน คือฝันได้นั่น ก็ลองเบิ่ง
ครับ
หามันมามันเลขสิบสี่
โอ้มีเลขฝันนำ
เออนี่เลขฝัน
อืม
ฝันมื้อคืนก่อนนี่บ่เออฝันมื้อคืนก่อน ปันว่าไม่ยิ่งมาแก้สินใส่
ครับ
มาแก้สินแล้วก็มานั่งย่องย่อเบิ่งมานั่งย่องย่อก็เห็นหมดละอีหยังก็ได้
ครับ
ก็บ่มีหยังดอก
ก็เลยตีสิบสี่
มันมีเท่านั้น
อ๋อ
สิเป็นไปแนวอื่นบ่ได้
ครับตีหนึ่งสี่ว่าตี
อืม
เอาเลขนิมิตนี่ได้หนึ่งศูนย์
ได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เอาที่วิ่งก็วิ่งตัวเดียวโคโลดบ่ไปไส
หนึ่งศูนย์เลขฝันนี่หนึ่งสี่
อืมเพราะว่าเลขตัวนี้มันจะขึ้นมาให้เรื่อยอยู่เจ้าของก็ถ้าซื้อเลขก็ถือเรื่อย
ครับ
เอาคนเลขตัวนี้มันจะมาให้ปีละเที่ย
อันวิ่งเม็ดเดียวนี่ลุงว่าให้วิ่งตัวใดก่อนว่างั้น
ถ้าวิ่งเม็ดเดียวเนี่ยคือวิ่งหนึ่งเลยไม่ต้องไปวิ่งตัวอื่นซุ่มอื่นบ่มีเนาะคือหนึ่งเนี่ยมันมาในเกียรติมันแล้วมันขึ้นในหลักแล้วเราก็แห้งพร้อม
หนึ่งนี่มันบ่ครับ
อ่า
แห้งมาเลยมันบ่มารอบนี่
อ่าบ่ต้องวิ่งตัวใดหรอกก็วิ่งเท่านั้นนะ
โอ้งวดนี้นี่ฟังเว้าแล้วถือว่าแบบมั่นใจมากๆ
อืมถ้าบ่มี เอฟ ซี เข้ามาว่าสิซื้อเอาเอง
ครับ
ในใจเจ้าของ
หนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
อืมเพราะว่ามันมันเลขประจำปีเจ้าของเนี่ย
ครับ
ครูเทียที่ได้ฝันได้นะก็คือก่อนวันแม่นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเศร้าบีบเลขใส่วันแม่แล้ว
เศร้าบีบใส่ว่าแม่ติ
อ่าเขาเศร้าบีบเลขใส่วันแม่แล้ว
ครับ
ที่ไปออกสิบสองสิงหาเอียงเอียงมันนั่นดอก
มาโอ้เลขหนึ่งศูนย์นี่มาแบบแปลกแหวกแนวมากเลยนะครับ
เออแล้วก็มาแบบบ่เฮาจักซ้ำ
ครับ
มาแบบบ่ได้ตั้งตัวมันสิขึ้นของมันโคโลขึ้นมาเลย
ครับ
ตัวอื่นสิบ่แทรกแซง
บ่มีตัวใดมาแทรกแซงเลยมีเลขหนึ่งศูนย์ขึ้นมา
อืม ขึ้นมาแล้วก็ตัวอื่นก็บ่มากวนอีก
ครับอันนั้นคือรอบแรกขึ้นมาเห็นเลขหนึ่งศูนย์บาดนี้เมื่อรุ่นต่อมาจากนั้นขึ้นมาอีกกะหนึ่งศูนย์คือเก่า
อืม อืม
บ่มีตัวอื่นมากวนอีกเลย
บ่มีตัวอื่นมากวนคือสิบสี่น่ะมันเลขเจ้าของฟันซื่อ
ครับ เลขฝันจะซื้อเลขสิบสี่
ๆอืม
นะครับ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้คือกัน
ครับ
นี่แหละมันได้มันก็ได้ซ้ำนี่แหละมันบ่ได้หลายตัวบ่ได้หลายหาง
ครับ
เขาให้เขาเขาก็ให้จังซี่แหละ
ครับ
ที่จริงก็เฮ็ดเป็นแนวทางก็ซื้อลองเบิ่ง
ครับ
ผู้มักสองตัวผู้มักวิ่งก็วิ่งตัวนั้นละ
ครับ วิ่งก็วิ่งนึงนี่แหละเนาะ
เออวิ่งก็วิ่งหนึ่งวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่ที่วิ่ง
ครับ พิจารณาเอา
เออ
นะครับแล้วเลขสองตัวที่ให้ไว้นี่ก็สิบนสิล่างก็ให้พิจารณาเอาเนาะลุงเนาะ
เออเท่านั้นละ
ครับ เลขหนึ่งศูนย์โอ้แต่ว่าผมจุดธูปเมื่อนั้นไปเรียนบ้านน้องก็จอมไปเยี่ยม ไปจุดธูปสองหนึ่งศูนย์จุดได้ จุดธูปได้เลขสองหนึ่งศูนย์ จังว่าผมเลยออกมาซื้อเหล้าล่องเบิงบ่ออก มันสิออกเลขไงนี่บ่
กะมันกะเว้าบ่ได้ดอกเป็นหยังคือเว้าบ่ได้ ถ้าเฮาเผลอมันก็หักลำเฮา
ครับ
แต่ที่จริงก็อย่าบ่อยากให้เผลอปานใดดอกเลขงวดนี้นะ
ครับ
ก็อยากให้ซื้อสองตัวไว้อยู่
หนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
อ่า มันมันสิเสียใจตามภายหลังนะครับมันออกมา
ครับ
แต่ว่าประเภทเรียกวิ่งนะก็วิ่งหนึ่งนั่นละ
ครับ
ก็ย่ายว่าเท่าใดเถอะ
<laughs>
อืม
เอา ถือว่า ชัดเจนมากๆเด็ดเด็ดเลยเลขวิ่งเม็ดเดียวงวดนี้ให้ว่ามั่นใจมากบ่มีเลขอื่นมากวนเลย
อืม อืม
ที่เห็นปรากฏที่ปรากฏเห็นขึ้นมาในตา
แล้วก็สองเที่ยเท่านั้นบ่มีจักเที่ย
ครับบ่มาอีกเลยหลังจากมาสองรอบแล้ว
อืม ขอจังได๋ก็บ่ให้
ให้ว่า มามือแรก
อืม
แล้ว มือสองมากค่ะให้ถือว่าเป็นการมาย่ำมาเน้นมาย่ำ
เออมันยังดีเด้ที่มาให้เฮาอยู่นี่
ครับ
ทั้งๆที่เฮาเฮ็ดงานมีเมียนี่
ครับ
ยังหาช่องทางเข้ามาให้เฮาได้อยู่
อืม
เมื่อเวลาเฮาพักผ่อน
ครับ
นั่นล่ะ เข้าไปเข้าห่มซื่อเด้นี่
ไปเศร้าโฮม
เออว่าง
ไปเศร้าเมื่อย
ว่างหางรถแล้วก็ไปเข้าห่ม นี่มันก็เคลิ้มไปก็มันก็ขึ้นมา
ครับ
ให้เห็น นี่มันก็แปลว่าเขาก็อยากให้อยู่
ครับ
เขาก็หาช่องทางที่ให้เฮาอยู่เพราะว่าช่วงเฮาดำนาเฮาสิบ่มีเวลาเด้
ครับ
อืม นั่นล่ะ
อืม เอาจังไรก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาลองเบิง
เออลองเบิ่ง
นะครับแนวทางของลุงตาทิพย์นะครับ นี่เลขเป็นเลขนิมิตนะครับ อ่าเอื้อนว่านิมิตซะไปเพราะว่ามันบ่แม่นฝัน
เออ
นะครับบ่แม่นฝันให้เอื้อนว่านิมิตซะมันขึ้นมาเห็นอยู่ในตา นะครับหนึ่งศูนย์ขึ้นมาสองรอบเออขึ้นมา ขึ้นมาสองรอบนี่คือคนละมือกัน
แม่น
บ่แม่นมือเดียวกันนะครับแต่ส่วนเลขฝันก็คือหนึ่งสี่ฝากไว้เป็นพิจารณาอีกแล้วก็วิ่งเม็ดเดียวหนึ่ง
อืม
ครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวกะ โอ้ผมสิเอาไปจับใส่อย่างเนาะบัดนี้หนึ่งนี่เนาะ เพิ่นเจ้าจับหนึ่งศูนย์ว่าจับจับไว้อยู่ดอกเพราะว่าเลข
เพราะว่า
จุดธูปได้นำ
เพราะว่าคันเลขหนึ่งศูนย์นี่ เฮาสิไปจับตัวอื่นก็มาใส่บ่ได้
ครับ
ถ้าเฮาจับตัวอื่นเครื่องเฮาฟันเทียบไปแล้วมันเป็นสี่หนึ่งแล้ว
ครับ
มันเป็นหนึ่งทีแล้ว มันก็เทียบได้ ถ้ามันวิดจากศูนย์อ่านที่ลงมาสี่ก็ได้นี่นะ
ครับ
เทียบเป็นสามเป็นสองบ่มี
ครับ เอาโอเคครับผม วันนี้ผมก็สิรบกวนลุงซ้ำนี่ได้บานนี้เขาเมื่อบานแล้ว
เออ เออ
ครับเอาขอบคุณลุงหลายๆครับ
เออวันนี้